ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุธีแก้วกริยาครับ ชื่อเล่นชื่อน้องมีนครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
ค่ะ
สาขาวิชาภาษาไทยครับ อยู่ชั้นปีที่1ครับ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการมาประกวดเวที
ครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่ภาคอีสานครับ เพราะว่า
มาครั้งแรกเลย
ใช่ครับเป็นครั้งแรก เพราะว่าส่วนมากผมจะเดินสายเฉพาะในจังหวัดของตัวเองครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมบ้านอยู่พัทลุง ก็จะประกวดในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะส่วนนั้นครับ แล้วก็เมื่อเห็นทางมหาลัยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ผมก็อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เลยสมัครเข้ามาครับ จนได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และวันนี้ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่ผมถือว่าโอกาสที่ผมได้ในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนครับ ผมอาจจะเอาประสบการณ์ในส่วนนี้ไปพัฒนาต่อยอด และก็ เดินตามความฝันต่อไปครับ
ค่ะแล้วก็อยากสุดท้ายอยากให้ฝากผู้ชมทางบ้านเลยค่ะสำหรับคนที่มีความฝันอยากเป็นเหมือนกับตัวเองบ้างเป็นอยากให้คำแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ครับครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักแสดงหรือว่าศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนอาชีพอะไรที่เราอยากจะ ทำให้มันสำเร็จให้ได้ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่เพียงพอและก็ผมเชื่อเลยว่าครับทุกๆคนเรามีความสามารถ มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าโอกาสของแต่ละบุคคลนั้นพื้นฐาน เป็นปัจจัยสำคัญที่ ส่งเสริมให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ณจุดๆนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนได้คิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรือว่าตัวเองมีความรู้ไม่เพียงพอ ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดว่าก้าวแรกเรากล้าที่จะก้าว
ค่ะ
ต่อไปเราก็กล้าที่จะเดินตามความฝันต่อไปครับ
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับและผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่มีความฝันทุกๆความฝันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ
ค่ะ
สู้ๆและไปถึงความฝันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ